มันหนังไปไทยจริงๆครับเรื่องนี้ เออบอกวิ่งเดินสอง quarter นะ นี่ส่งมาแล้วครับคุณเกียวหรือที่เป็นพอ
ควอเตอร์2-1ครับ
ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยแล้วนะครับ ไปแล้ว
เอา
ทันที
มันแค่จบ
ใช่ครับผม
เป็นหลัก
เอาละ นึกว่าโฆษณา
ผมอยากให้เชียร์ให้เอาสองทีมลงเลยนะครับ
ครับผม มาแล้วผมบอกแล้วครับนักบอลบอกว่าไม่มีคนหันไปฝั่งนู้นบ้างเหรอครับ หาคนนี้ไปนะ
ครับ
ช่วยฝั่งเอฟนะครับ
ไม่เอาครับไม่เอา เราขอก่อนนะฮะ ผัดกันขึ้นนำนะครับใน quarter แรกทางเอฟนำอยู่ 3-1 แต่ว่าส่วน quarter ที่สอง
4-3นะครับ จากการนำเกมของทีมไม่ล้วนๆนะครับผม
ที่แรกลงมาที่คนเทสนามกัน
จริงๆนะครับแต่ว่าที่เราเก็บชื่อไม่น้อยเพราะว่าฝั่งเอไม่รู้จักมาก่อน
จริงๆนี่แกทำอะไรอยู่ครับ
แต่จริงๆแล้วแกก็เดินไปเดินมาในออฟฟิศนี่แหละฮะ ทำงาน
ครับ
นะครับ
ไม่มีให้เดินไปไหน
ใช่ฮะ
นะครับเป็นบุคลากรที่สำคัญของทางชาโนเอ
เป็นบุคลากรที่ดีก็ได้
แต่ว่าเราให้ความเก่ง
ไม่เก่งครับ
คนตายเองครับ
นะครับผม
โทรศัพท์อย่างเดียวครับ
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะของชาโนไทยแลนด์ของเรานะครับ สามคนนี้นะฮะ
ที่โทษนะครับที่ปราโมทบาชานะครับทำไปถึง2ประตูนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเข้า
คุณปราโมทนี่ต้องถนัดโหม่งมากกว่าเตะนะฮะเขาเตะไปหลายลูกแล้วแต่โหม่งไม่เข้าเลย
เตะไม่เข้าครับ
นะครับนี่นะครับเราสร้างกองเชียร์เลย คนหนึ่งมาแล้วนะ นี่นะครับซ้อมอยู่นะครับ อันนี้ตัวจริงนะนะครับโอ้นี่เลยนะฮะร็อกชาวร็อกนะตรงนี้ พี่เอ๋อิโคล่านะฮะ
อีล่าจะลงเป็นลูกสามประตูนะครับ
นะครับ นะครับ ได้เลย น่ากลัวแน่นอนนะ
คือจะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่พี่เขาตะโกนใส่แบบ
นะครับ
อันนั้นโขงเนี่ยนะพี่น้อง
โหดไม่ได้
ช่วงนี้ต้องการ ยาใจ
นะ
พี่โจพี่เขาอยู่ใกล้ๆเขาวิ่งมาใส่ได้เลย ไม่เอาเราสนิทกันเราสนิทกัน
นี่นะครับที่เมื่อจะพักได้โชว์ตอนซ้อมนะ
ครับกับซิงเกิลใหม่ของอีว่านะครับสิ่งที่ฉันเป็นโกนะครับ
นะครับมาแล้วมาต่อ
ไม่ใช่
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ยังไม่ลง
ไม่
ยังไม่ลงไม่ลงตอนลูกโทษเลยนะ ที่มาสองฝั่งเชียร์จาก AF หน่อยเร็ว งานนี้มีการ
อาจจะไม่รู้ว่าก่อน
นี่กองเชียร์นะต้องมีการวางแผนด้วย
กันนะครับ
นะครับ เข้าไปฟังได้ไหมครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวพักกันก่อนไม่คุยแล้วรู้สึกว่าพักจะเดินเข้าไปหาใกล้ไปเรื่อย
พี่ชอบฝั่งนี้จริงๆพี่บาสนะครับคนนี้นะ
ฝั่งนี้ย้ายกลับมาฝั่งนี้นะครับ ชัดเจนจริง
เวลาออกกองนี่ถ่ายเน้นไปที่เพศหญิง
ใช่ครับ
นะครับ
ที่เราผมพูดเรื่องเพศก่อน
นะครับเพศชายออกมาไม่ค่อยได้ถ่าย มาแล้ว
เพลงอะไร
ครับ
ไม่รู้จริง
โอ้โห
ใจเย็นๆ เอากองเชียร์เสียงดังๆหน่อย เอ้าเมื่อยเอาไปเมื่อยกองเชียร์ไปเรื่อยๆ คุณจะเข้าตัว ตอนเด็กนะไม่มีหนังสือแหละ
ไม่เลย
ครับผม
แล้วเริ่มเลยทีเดียว
ช่วงชีวิตในมหาวิทยาลัยนะครับเข้าบ้านรับน้องอย่างเดียวนะฮะ
นะครับ
ที่สองสองหนึ่ง คนนี้บอกว่า เตรียมตัวมาตั้งแต่เซ็นสัญญา
จริง
ขอเสียงปรบมือให้ทีมด้วย
นักบอลฝั่งนี้นะครับทนไม่ได้ต้องวิ่งไปวิ่งให้เหงื่อออกนะครับ โอ้โห
เดี๋ยว
ครับผม
ผมเห็นผู้ของทางชลบุรีอยู่กลางสนามนะครับ
ครับผม ผมขอออกตัวก่อนว่าโชว์นี้ไม่ธรรมดาครับ
โชว์นี้นะฮะ
นะครับคุณจะลืมโชว์เมื่อกี้ไปเลย เพราะว่าบอกเลยว่าซ้อมกันมาแรมปี
ซ้อมมาแรมปี
ครับผม
เพื่อโชว์นี้โดยเฉพาะ
เพื่อโชว์นี้โดยเฉพาะนะครับครับ